โอ้โห อยู่บนไม้เลยนะ ขันโชว์ไปหนึ่งทีนะ ครับลุงว่านี่ครับผมเตรียมน้ำไว้ให้แล้วครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับที่ จะมาคุยกับผม จัดการมันยังไงนะครับ
อืมข้าพอจะรู้ แต่ข้าอยากจะ ทำยังไงก็ได้ให้ ลูกสาวข้ากลับมาให้ไวที่สุด
น้าจำปี
ข้าอยากจะให้ท่านผู้นำพงจัดการมันจริงๆ ให้องครักษ์ช่วยกันจับมัน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้ผมเองก็ไม่ได้เข้าป่านะ บังเอิญฝนก็ตกมาด้วยนะ ก็วันนี้มีนัดกับ ลุงมั่นนะ ซึ่งลุงมั่นเองเนี่ยจะมาหาผมที่บ้าน ผมก็ไม่รู้ว่าจะมาหาผมเนี่ยด้วยเรื่องอะไรนะ แล้วเขาก็บอกกับผมว่าเขาจะไม่ได้มาคนเดียวนะ วันนี้เขาจะมากับ ใครคนหนึ่ง อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับทุกคน เดี๋ยวก็รอลุงมั่นมานะ ตอนนี้ผมเองเนี่ย ก็รอลุงมั่นตั้งแต่เช้าละ ผมคิดว่าวันนี้คงจะ อากาศปกตินะ แต่ที่ไหนได้ฝนตกลงมาอย่างแรงเลยนะ วันนี้ก็คิดว่า อีกสักพักหนึ่งก็คงจะมากันนะ เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยฝนก็เริ่มซาลงเรื่อยๆแล้วนะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ทางที่ลุงมั่นอยู่เนี่ยฝนจะตกหนักอยู่ หรือเปล่านะครับทุกคน มาทุกคนก็ หลังจากนี้ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับทุกคนก็วันนี้อยู่บ้านกับพี่ๆหลานๆนะครับทุกคนไป ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็เตรียมของเตรียมน้ำไว้ให้กับ ลุงมั่นกับคนที่จะมากับลุงมั่นด้วยนะ ก็ ตอนนี้ฝนก็ หยุดตกเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวก็ อีกไม่นานก็คงจะมากันถึงนะทุกคน จริงๆผมเนี่ยจะเข้าป่าแล้วนะ แต่ผมมีนัดกับลุงมั่นไว้ ก็เลยขออยู่รอลุงมั่นก่อน นะ ดูบรรยากาศนะทุกคน ที่บ้านผมตอนนี้ก็ ฟ้าหลังฝนแล้วนะ ก็สวยงามนะ นี่ทุกคน บรรยากาศที่ บ้านนี่ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะ ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆตอนนี้ ก็ตอนนี้น้องต้นไม้ก็ไปเรียนนะครับทุกคน ทุกคนใช่ไหม โอ้โห อยู่บนไม้เลยนะ ขันโชว์ไปหนึ่งทีนะ อืม เรียบร้อย ก็ลงจาก ต้นเสานั้นไปแล้วนะ พยายามหาดูหลังบ้านด้วยนะ บางทีเขา จะมาหลังบ้านนะครับทุกคน เขาไม่ชอบมาหน้าบ้านกันนะ เพราะว่าทางหลังบ้านผมเนี่ย ไปทางนั้นก็เป็นป่าหมดแล้วนะ ข้างในนั้นก็เป็นป่าหมดเลย ก็พยายามหาดูด้วยนะทุกคนเผื่อเขามา แล้วผมไม่ทันสังเกตเนี่ยนะ ไปกลับหน้าบ้านต่อ ก็พยายามหาดู เป็นช่วงเป็นช่วงนะ ทุกคนเดี๋ยว นั่งรอลุงมั่นกันก่อนเดี๋ยวผมเปิดกล้องหน้านะทุกคน คุยเปิดกล้องหน้าคุยกันดีกว่า ครับทุกคนตอนนี้ก็จะขอนั่งรอลุงมั่น กับคนของลุงมั่นที่จะมาหาผมเรื่อยๆก่อนนะตอนนี้ก็ รอมาได้ พักหนึ่งละก็ ที่ผมบอกไว้นะ การเดินทางมันต้องใช้เวลานะทุกคนเพราะว่าฝนเนี่ยก็ตกด้วยนะ ผมก็จะรออีกสักครึ่งชั่วโมงนะถ้า ครึ่งชั่วโมงเนี่ยยังไม่มาผมเองก็จะขอ เดินทางไปหา ท่านท้าวนะพอดีว่า ผมเนี่ย ได้ยิน ไม่ได้ยินพี่อ๋อมเนี่ยมาพูดให้ผมฟังนะว่าท่านท้าวอยากให้ผมไปหาเพราะมีเรื่องจะคุยกับผมหรือเปล่านะ ถ้าไม่วันนี้ก็ต้องรอพรุ่งนี้เพราะว่าผมไม่ไปคนเดียว ไม่แน่ผมอาจจะรอน้องต้นไม้เลิกเรียนกลับมาผมอาจจะไปกับน้องต้นไม้เลยก็ว่าได้นะประมาณช่วงเย็นๆหน่อยนะทุกคน ก็ ได้ยินมาจากพี่อ๋อมนะว่าให้ผมไปหาท่านท้าวเนี่ย ก็ทุกคนครับต้องขออภัยในเสียงที่มันดังๆนะพอดีอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยแล้วรถมันค่อนข้างที่จะวิ่งกันเยอะนะ ก็รออีกสักพักหนึ่ง
อ๋อ
ครับทุกคนก็นะที่ผมบอกไปถ้ายังไม่มาภายในที่ผมพูดไว้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเดินทาง
เออใช่กิ
อ๋อทุกคน นู่นนู่นนู่น นู่นลุงมั่นมากับใครครับทำไมครับ
ภรรยาดอกแก้วไง
อ๋อครับครับสวัสดีครับ
โอ้
มาทุกคนเดี๋ยวเปิดกล้องหลังนะตอนนี้ลุงมั่นกับแม่ดอกแก้วก็มาถึงแล้วนะไป ครับลุงมั่นนี่ครับผมเตรียมน้ำไว้ให้แล้วครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับที่ จะมาคุยกับผม
เรื่องสำคัญเลยแหละ ดอกแก้ว
ครับ
กินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นห่วงจำปา ข้า ข้าเองก็เช่นกัน อยากจะมาขอความร่วมมือให้เจ้ากับข้าช่วยกันจัดการไอ้เพชรเพื่อ เอาลูกสาวข้ากลับมา
อืม
แล้วอีกอย่าง
ข้าอยากให้ช่วยตอนนี้เลยชายกิจ
ตอนนี้เลยเหรอครับ ผมก็ต้อง ดูก่อนนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยผมจะจัดการมันยังไง ผมจะไปแบบ
ข้ารู้
พุ่นพล่านเลยก็ไม่ได้ครับเราต้องมีวิธีจัดการก่อนมีแผนการที่จะ จัดการมันยังไงนะครับ
อืมข้าพอจะรู้แต่ข้าอยากจะ ทำยังไงก็ได้ให้ ลูกสาวข้ากลับมาให้ไวที่สุด จำจำปาต้องเป็นอันตราย ตอนนี้ข้าไม่เจอนาง นางอาจจะไปอยู่กับจำปี ก็ได้ตอนนี้
อืม ครับพอดีว่าวันนั้นผมก็ไปช่วย น้องจำปาให้ออกจากไอ้เพชรครับ
ลูกสาวข้าไม่ได้กลับมาบ้านพวกข้าเลยไม่รู้ว่าไปไหน
ข้า
เป็นห่วงเหลือเกิน
ข้าอยากจะ จัดการในไวที่สุดไอ้เพชรมันชั่วจริงๆมันทำร้ายแม้กระทั่งพ่อของแสนมันคนรักของมันยังทำร้ายได้คิดดู
ป่านนี้ลูกข้าจะเป็นยังไงบ้างกันเนาะ
ลูกเจ้าเก่งแล้วจำปาไอ้ดอกแก้ว
จะกินจะนอนยังไง ไอ้เพชรมันช่าง เลวร้าย
แต่ตอนนี้ข้ามั่นใจว่าจำปามาอยู่กับไอ้เพชร
อ่า
และมันอาจจะตามหาจำปาอยู่ก็ได้ ตอนนี้ ข้าเชื่อว่าจำปาไปอยู่กับ นางจำปีที่เคยดูแลนางมาก่อน
ก็อาจจะเป็นได้ครับอันนั้นก็ผมยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าใช่หรือเปล่านะที่ น้องจำปาเนี่ยจะไปอยู่กับ น้าจำปี
ข้าอยากจะให้ท่านผู้นำพงจัดการมันจริงๆให้องครักษ์ช่วยกันจับมัน
เราทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกพ่อเอ้ย
ทำไมล่ะ
เราไม่ใช่คนลับแล เราไม่มีสิทธิ์ไปขอความช่วยเหลือจากเขา
นี่ไงล่ะ ชายกิจ ในฐานะที่เจ้าเคยอยู่ในเมืองลับแลมาก่อน ช่วยข้าผู้ข้าได้ไหมผู้ข้าชาวบ้านธรรมดาไม่สามารถส่งไปขอความอะไรแบบนั้นได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวผมจะลองปรึกษาท่านผู้นำพงดูนะว่า จะ จัดการไอ้เพชรเนี่ยยังไงนะให้ผู้นำพงเนี่ย ช่วยนะครับ
หรือ อีกทางหนึ่ง ถ้า ข้าข้าทำไม่ไหวจริงๆขอให้ท่านผู้นำพง จะจะช่วยเหลือพวกเราได้ไหมชายกิจ
เดี๋ยวผมลองไปถามท่านผู้นำพงให้ครับว่าท่านผู้นำพงเนี่ยจะตกลงหรือเปล่านะครับ ผมว่ายังไงถ้าเราไปขอความช่วยเหลือจากผู้นำพงเนี่ยผู้นำพงก็เห็นใจแน่ๆครับ
ข้าหมด
หมดปัญญากันแล้ว
คือไอ้เพชรมันไม่ใช่คนธรรมดา
ใช่ครับ
มันมีพวกมี ลูกน้องมีฝูงมากมาย ข้าเลยไม่กล้าจะ ทำอะไรมัน ถ้าข้าบุ่มบ่ามเมื่อไหร่นะ ไอ้เพชร มันไม่ไหวชีวิตพวกข้าแน่ อยากให้เรื่องนี้ไปถึงท่านผู้นำพง เจ้าทำได้ไหมชายกิจ
ได้ครับผม ทำได้ครับผมจะช่วยพวก ลุงมั่นกับ น้าดอกแก้วเต็มที่ครับ
แล้วพี่ชายเจ้าไปไหน
อ๋อพอดีพี่ชายผมไป ป่าเมื่อคืนยังไม่กลับมาเลยครับ
ระวังนะบอกพี่ชายเจ้า ไอ้เพชรมันไม่ธรรมดา พวกมัน เล่นงานพวกเจ้าได้ง่ายๆในป่าผืนใหญ่แห่งนี้ พวกมันชำนาญเส้นทางรู้เส้นทางเข้าออก มันเดินกันไปว่าเล่น พวกพี่เจ้าอาจจะรู้ไม่ทันพวกมันก็ได้
ก็นั่นแหละครับที่ ตามที่ลุงมั่นกับน้า ดอกแก้วบอกผมก็จะเอาเรื่องนี้ไปพูดให้กับท่านผู้นำพงฟัง
ขอเป็นห่วงลูกขอเป็นห่วงลูก
ขอให้ ท่านผู้นำพง ได้รู้เรื่องนี้สักทีเถอะ
ไม่แน่ผมอาจจะให้คลิปที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยให้กับผู้นำพงดูนะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ
อืม แล้วทีนี้ มันจะไม่มาจัดการข้ากับ อืมดอกแก้วใช่ไหม
ไม่ครับไม่ มันทำแบบนั้นถ้ามันทำแบบนั้นพวกผมก็จะ ไม่ไว้ชีวิตมันเหมือนกัน ถ้ามันทำลุงมั่นกับ น้าดอกแก้วแบบนี้
จับมันไปขังคุกใต้ดินก็ได้ ข้าได้ข่าวว่าเมืองลับแลมีคุกใต้ดินที่โหดร้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่มันไม่ใช่คนลับแล มันจะถูกจับแบบนั้นไม่ได้นะสิ
ถึงมันไม่ใช่ก็ตาม มันก็ต้องโดน เพราะทำผิดกฎมากๆในพื้นป่า ถ้าผู้นำพงไม่ไว้ชีวิตมันแน่ดอกแก้วจะไม่ต้องห่วง
น้าดอกแก้วก็
และยิ่งจำปา
ใจร่มๆนะครับ
เคยเป็น ลูกสาวอดีตผู้นำในเมืองลับแลเจ้าคิดแล้วว่าผู้นำพงจะไว้ชีวิตมัน ถ้ารู้เรื่องนี้ ถูกไหม ชายกิจเจ้ารับปากกับพวกข้าได้ไหม
ได้ครับลุงมั่น
จะช่วยน้องจำปาให้เต็มที่
ผมจะช่วยเต็มที่ครับ
ถึงพวกข้าจะไม่ได้เลี้ยงดูนางมาตั้งแต่เด็ก
ครับผมเข้าใจ
แต่พวกข้าก็รักนางเหมือนลูก
ครับ
มันก็คือลูกของข้าจำดอกแก้วกันเลย
ใช่ครับ
กิจเจ้าจงช่วยเหลือข้านะ
ครับลุงมั่น
ข้าไม่มีที่พึ่งแล้ว
พวกข้าไม่เหลือใครแล้วฉันคิด
มันกับน้าดอกแก้วไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ชาวบ้านทั่วไปอย่างพวกข้าจะไม่มี ไม่ได้มีเส้นสายไม่ได้มี คนที่คอยหนุนหลังเหมือนพวกเจ้า
ลุงมั่นไม่ต้องเป็นห่วงครับเรื่องที่ลุงมั่นขอผมก็จะช่วยเหลือเต็มที่ครับ
เจ้าอย่าปล่อยผ่านมันนะ
ครับผมไม่ปล่อยผ่านเลยครับ
พวกข้ากังวล กลัวเป็นห่วงจำปา เสียงอะไรชายกิจดังมากเลย
เสียงพวกยานพาหนะครับที่
ยานอะไรนะ
ยานพาหนะ
ยานพาหนะ
คือเนี่ยครับแบบพวกเนี่ยครับที่เขาไปดัดแปลงเสียงมา
อืมเครื่องจักรกันเหรอ
จะพูดว่าเครื่องจักรไหมมันก็ไม่เชิงเครื่องจักรครับ มันเป็นแบบยังไงอะ ยานพาหนะที่พาเราไปได้หลายๆที่อะครับ
ข้าอยากลองใช้มันจริงๆมีเวลาเจ้าสอนข้าได้ไหมว่ามันใช้งานยังไง
เรา เดี๋ยว ได้ครับ
เจ้ายังมีอารมณ์จะมาใช้อะไร
เจ้าก็คิดสิถ้าข้าใช้มันเป็น ข้าสามารถพาเจ้าไปไหนก็ได้ถูกไหม
แล้วเจ้าจะเอามาจากไหน
นี่ไงล่ะ
อันนี้มันของเขา
ไม่เป็นไรครับยืมให้ยืมใช้ได้
เห็นไหมยืมได้
เรา
เจ้าอย่าเป็นคนแบบนี้ข้าไม่ชอบ
ผมครับ
ชายกิจ
ครับ
ดอกแก้วแต่ข้าจะลองเรียนรู้มันว่างๆแล้วกันชายกิจนะ
ได้ ได้ครับ
ตอนนี้ข้าเป็นห่วงลูกสาว
ไม่เป็นห่วงดอกแก้วข้าจัดการเอง
เจ้ายังจะมีอารมณ์มาคุยเรื่องอื่นอีกเหรอ
น้องดอกแก้วครับใจร่มๆครับตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงน้องจำปา ผมว่ายังไงน้องจำปาตอนนี้ต้องมีคนที่ช่วยเหลือเขาอยู่นะ ทุกคนก็คุยกับเขาไปก่อนเรื่อยๆนะเดี๋ยว
อยากจะ นี้ผ่านไปได้ด้วยดีเจ้าอยากได้อะไรบอกข้าข้าจะหามาให้เจ้าข้าจะไม่ลืมบุญคุณที่เจ้าช่วยข้าชายกิจ
ไม่เป็น ไม่เป็นไรครับลุงมั่นเราช่วยเหลือกันเราเป็นมนุษย์เหมือนกันเราไม่ต้องการสิ่งตอบแทน
โอ้พระเทวดาช่างสูงส่งจริงๆ
ไม่
สมแล้วที่เจ้าเคยอยู่ในเมืองแลที่ท่านผู้นำไว้ใจเจ้าโอ้ข้าขอบใจเจ้าจริงๆชายกิจเอ้ยทำไมเจ้าข้าดอกแก้วมันจะพึ่งใครแล้วชายกิจ
ไม่เป็นไรครับลุงมั่นเราช่วยเหลือกันได้อะไรที่พอช่วยเหลือกันเราก็ช่วยกันเต็มที่
ทำไมลูกสาวข้าถึงคิดแบบนั้นเปลี่ยนใจทำไมเจอคนดีๆแล้วแท้ๆทำไมถึงต้องเปลี่ยนไปเอาไอ้ชั่วนั้น
เราอาจจะไม่ใช่คู่ครองกันก็ได้ครับลุงมั่นเราเลยเป็นแบบนี้
แล้วทำไมเจ้าจึงยังไม่มีคนรักของเจ้าเป็นตัวเป็นตนล่ะเป็นเพราะอะไร
อ่าผมอาจจะยังไม่พร้อม
ทำไมเจ้าไม่โกรธจำปาที่มีเริ่มเริ่มรักใหม่แล้วทำไมเจ้าไม่หาคนอื่นมาแทนล่ะ
ก็ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันลุงมั่นเราก็อาจจะ
หรือเจ้ายังลืมจำปาไม่ได้จริงๆ
ผมลืมได้แล้วครับ
เอาทำไมเจ้าไม่บอกว่ามันลืมไม่ได้ล่ะเจ้ายังมีความคิดถึงจำปาใช่ไหมล่ะ
ไอ้คิดถึงอะมันก็คิดถึงแต่ถามว่าลืมได้ไหมมันก็ลืมได้ครับ
ทำไมเจ้าลืมง่ายแบบนั้นล่ะ
พอมันผ่านมาแล้วครับลุงมั่น
เจ้าก็เลิกพูดเรื่องนี้ซะทีชายกิจได้คงเสียใจ
ข้าแค่อยากให้ชายกิจกลับไปรักลูกสาวข้าแล้วจะให้ทำท่านรู้เรื่องผีหลังคำสาปอยู่ใช่ไหม
แค่ชายกิจช่วยเจ้าก็เพียงพอแล้ว
ใครได้เจ้าคิดเป็นชายลูกเคยข้า
เอาผมต้องบอกลุงมั่นเลยนะตอนนี้ผมก็คงจะกลับไปรักกับน้องจำปาไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเรื่องที่เกิด
ข้าต้องขอ ไม่เป็นไรชายคิดข้าเข้าใจข้าเข้าใจ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันแทงใจผมนะ
ข้าเข้าใจ
แหงใจเจ้า
ครับผม
ข้าเข้าใจ
ตามันเจ้าตามันเจ้าใจเย็นๆปล่อยให้ชายกิจเขาคิดของเขา
แล้วเจ้าคิดว่าคำสาปจะล้างได้ไหมชายกิจ
ไอ้ครับ
ต่อให้ล้างได้ชายกิจเขาก็เขาก็ไม่สนใจพวกเรา
ไม่มีโอกาสใช่ไหมเจ้าจะกลับมา
ก็อย่างที่น้าดอกแก้วพูดเลยครับ
เห็นใจชายกิจบ้างแค่นี้ชายกิจก็ช่วยเหลือพวกเรามามากพอแล้วเขาไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรไม่บีบบังคับขอแค่เขาเป็นเพื่อนมนุษย์กับเราก็
ข้าขอกินน้ำหน่อยนะชายกิจ
ได้ครับดื่มได้เลยครับ
ตามันเจ้าถึงไล่มายมายา
กินน้ำไหมดอกแก้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยว ผมขอ คุยกับลุงมั่นอีกสักพักหนึ่งนะ
ข้ารู้สึกเครียดๆชายกิจเจ้ามีเหล้าดองไหม
อ๋อไม่มีครับพอดีผมไม่ได้เป็นคนดื่มแอลกอฮอล์ครับลุงมั่น
ข้าอยากกินเหล้าดอง
หน้าที่นี้เจ้าต้องหาวิธีช่วยลูก
ข้าเครียด
ลุงมั่นไม่ต้องเครียดครับ
ไม่ใช่ มาทุบตนเอง เงินทองยิ่งหายากอย่ามาอยากกินเหล้าดองเหล้าดอง
ข้ารู้สึก <coughs> เครียด เครียด ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ลูกสาวไปเอาผู้ชายเฮงซวย ผู้ชายดีๆมีอยู่แท้ไปเอาทำไมผู้ชายเฮงซวยวะ
ลุงมั่นไม่ต้อง ครับ
ชายคิด
ครับลุงมั่น
เจ้าไปจัดเหล้าให้ข้าสักขวดได้ไหม
เอ้ยเจ้าอย่าทำแบบนี้
ไม่เป็นไรครับผม
มัน
ไม่มี
เตรียมมัน
คืออะไร
มารยาท
เป็นขนมครับสามารถกินได้ครับ
เนาะ
ชายกิจแม่ต้องขอโทษด้วยนะลูก
อ๋อไม่เป็นไรครับเราเตรียมไว้อยู่แล้วครับ
ตามันเจ้าเนี่ย เออ
ไม่เป็นไรครับ
ไร้มารยาทสิ่งดี
ข้าหิวชายกินได้ไหม
กินได้เลยครับกินเต็มที่เลยครับ
มันคืออะไรอะ
เจ้าหัดเกรงใจชายกิจเขาบ้าง แค่มาช่วยเหลือก็พอแล้ว
ก็เดี๋ยว
ชายกิจ
ยังมาทำพฤติกรรมแบบนี้
ข้าอย่าไปฟังดอกแก้วมันเยอะ ข้า วางแผนไว้เยอะมากมาย แต่ข้าคิดดูแล้วนะ มันเสี่ยงต่อเจ้าและข้า
อืม
แล้วให้ผู้นำพงช่วยเราดีกว่าไหม
ก็แบบนั้นก็ดีครับ
ใช่ไหม ให้ผู้นำพงให้องครักษ์จัดการข้าเชื่อว่าเอาพวกมันอยู่หมัดแน่ๆ
ชายกิจเขาเป็นคนจัดการเจ้าแต่ไม่รู้เรื่อง
อืม
เจ้าคิดเป็นเลยแล้วแบบนี้
ข้าว่ามันอร่อยนะ เอาไหม
ชายกิจข้าต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับน้าดอกแก้วเรา
เกรงใจ เจ้า แค่มาขอความช่วยเหลือกับเกินพอแล้วแต่มันยังมาทำพฤติกรรม
นี่คือลูกเขยข้านะ
ไร้ ไร้มารยาท
เขาคือลูกเขยข้านะ
หัดเกรงใจเขาบ้างมาบ้านเขา
ข้าจะให้จำปากับน้าชายเกียรติให้ได้
เจ้าอย่าทำแบบนี้เห็นใจชายกิจเขาบ้าง
ข้าเชื่อว่าชายกิจยังรักจำปาอยู่นะ
ชายกิจลูก
ใช่ไหม
ชายกิจถ้า
ผมก็บอกไปแล้วครับลุงมั่น
ชายกิจถ้าเจ้ามีสาวอื่นเจ้าก็ไปได้เลยนะ
นางแก้วพูดยังไงล่ะ
ครับ
เจ้าไม่
รู้ไหมพูดอย่างนี้ทำให้ชายกิจรู้สึกไม่อยากได้เขาเป็นลูกเขย
ข้าไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากได้
ไล่เขาทำไมล่ะ
ข้าไม่ได้อยากไล่ ข้าแค่ อยากให้ชายกิจมีทางเลือกทางที่ดีกว่า
เอ้า
อืมครับ
นางจำปามันก็ตาต่ำ ชะตากรรมชีวิตมันขาดแล้วอีนางจำปาเนี่ย
แล้วเจ้าไปแช่งลูกสาวเจ้าทำไมล่ะ
ข้าไม่ได้แช่ง ข้าแค่อยากให้ชายกิจ สบายใจ ต้องมาทนกับลูกสาวข้า
โอเคครับงั้น
ชายกิจ
ครับลุงมั่น
รู้ไหมว่าตอนเนี้ย จำปา เริ่มคิดได้แล้วนะ
เจ้าก็พยายามพูด อยู่ได้นะ ข้ารู้ว่าเจ้าอยากได้ชายกิจเป็นลูกเขย
ใช่
ข้ารู้
ใช่
ชายกิจไม่ต้อง ไม่ต้องคิดมากนะลูก
ครับ
เอาที่ เอาที่เจ้าสบายใจได้เลย เจ้าอยากกลับมาแม่ก็ยินดีนะ
เห็นไหมเจ้าคิดเหมือนข้านั่นแหละดอกแก้ว
ข้าให้ ชายกิจเขาเลือก ข้าไม่ได้บอกว่าให้กลับมา
เจ้าไหวไหม
ไหวครับลุงมั่น
เจ้าไม่ต้องร้อง นางดอกแก้ว อุ้ยชายกิจมันร้องไห้ทำไม
อ่าฮะ
อืม ไอ้ตามันยังไม่ทันกินเหล้าก็เมาแล้ว
ไม่เห็นแล้วน้ำตาใจกินไหลออกมา ทิ้งจำปาใช่ไหมล่ะ
ไปไปกลับบ้านกลับบ้านไป
ใจกิจขอยากกินเหล้าสเปก
ผม
ชากิจไปไม่ต้องไปฟังมัน
ไม่ได้เป็นคนดื่มแอลกอฮอล์นะครับลุงมั่นคือ
แอลแอลกอฮอล์คืออะไร
คือก็พวกพวกเหล้านั่นแหละครับมันผสมแอลกอฮอล์ครับ
ข้าไม่เข้าใจ
มันทำให้เป็น
มันเป็นของมึนเมา
มึนเมา
จะรู้เหรอ
ข้าก็รู้สิข้าก็เคยกิน
อากาศเย็นๆแบบนี้เรามากินเหล้ากันไหมชายกิจ
ไม่ครับผมไม่กินเหล้าครับลุงมั่น
ตามันทำตัวเสียภาพพจน์
อื มเป็นผู้ชายทั้งทีนะ
ผมไม่กินอยู่แล้วครับ
ตามันไปกลับบ้าน
โอเคครับ
ไป
กลับ
ลุงมั่น
ลูก
กันเหรอตัวแก้ว
ให้ให้ผมไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพวกข้ามีขาเดินได้ไม่เป็นไร นะ
แล้วหรือว่าเจ้าจะนั่งไอ้ตัวนั้น
เออนี่นี่นี่ น่าน่าลองนะ
ก็อายคนไปไปกลับบ้านไป
เดี๋ยวว่างๆเจ้าสอนข้าชายกิจ
ได้ครับ
ใครอยากลองขึ้นไปนั่งบนนั้นดู
แต่ต้องให้เรื่องพวกนี้มัน นี้ก่อนนะครับให้มัน เบาลงก่อนแล้วเราค่อยมาขับนี้กัน ผมจะสอนลุงมั่นเองครับ
ได้ เออ ข้า ไอ้กิจ
ครับ
เดี๋ยวข้า ข้ากับดอกแก้วขอเดินทางกลับก่อนแล้วกัน
ได้ครับ
ขอกินเหล้าเจ้าก็ไม่ให้กิน มา ไปไอ้ดอกแก้ว
น้าลุงมั่นครับ สวัสดีครับน้าดอกแก้ว
ขอบใจมาก
สวัสดีครับ
ที่เข้ามาช่วยเหลือพวกข้าวันนี้
ปลอดภัยจ้ะลูกไป แม่กลับแล้วนะลูก
ใจมาก
ครับ
ขับไปนะ
ช่วยเหลือพวกข้านะชายกีนะ
ครับครับ ได้ครับ